สวัสดี วันนี้เราจะมา <laughs> อะไรดี รอก Okuma Azores ตัวนี้ Azores มันมีทั้งคันใช่ไหม ทั้งคันทั้งรอกนะครับ ตัวนี้เน้นสายทะเลหรือเปล่า ทะเลโดยตรงเลยนะ ดูขนาดเบอร์รอก เริ่มต้นกันเลย Okuma Azores นะครับ เบอร์อยู่ที่ 4,000 เริ่มต้นที่ 4,000 นะ มาที่ 5,500 แล้วก็มาที่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 6,500 นี่ Azores 6,500 5,500 แล้วก็ 4,000 รุ่นนี้ จะเริ่มต้นกันยังไงดี อ่ะ มาเริ่มที่ลูกปืนกันก่อนเลย 7 แบริ่งทุกตัวเลย 7 แบริ่งทุกตัว เรามา 4,000 ก่อน <laughs> เราเล่น6อ้าว 6,500 ก่อนก็ได้อะ 6,500 คือถ้าเทียบกันกับเอา Stradic เบอร์ 2,000 มาคือมันไซส์ 2,500 ไซส์มาตรฐานนะ ดูไซส์เอาขอหุบแกนลงมาจนสุด อ่ะ ตัวนี้หุบแกนลงมาจนสุด เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวเราถือนี่ให้ ปล่อยเลย ไซส์ต่างกันนะ มาดูนี่ ไม่ใช่หน้าหลังนี่ เอามือขนานกันเลยนะ ไซส์ต่างกันมาก น้ำหนักต่างกันมาก <laughs> น้ำหนักแน่นอน บอกเลย ความแข็งของมันนี่ ไม่ใช่กาไฟนะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร มาดูข้างกล่องกันดีกว่า อ่ะ คุณไม้อ่านแล้วก็แปลให้ผมเลย
คือตอนนี้มันจะเป็นเบรกสองแผ่น
เบรกสองแผ่น
เป็นเบรกแผ่นบนแผ่นล่างครับ
แผ่นบนแผ่นล่าง
บนแผ่นล่างเดี๋ยวเราก็
บนกับล่างยังไง เดี๋ยวผมขอดูฝาเบรกตรงนี้หน่อยเบอร์ 6,500 เนี่ยนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar นะครับ ลาย Kevlar DFD นี่ย่อมาจากอะไรคุณไม้ ไม่ทราบนะ
ไอเบรกนี่ครับจะเรียกว่า
อ๋อระบบเบรกของมัน
dual force drag system
โอ้ พอเราคลายเบรกเมื่อกี้ออกมาเสร็จนะ มันจะมีเนี่ย หมุนมาเสร็จปุ๊บมันฟรี พอมันฟรีก็คือ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ ดูคุณไม้หมุนออก
ยังครับต้องออกไปอีก
มาดูเบอร์ 6,500 อ๋อ soft water จริงด้วย มีลูกยางนะครับ ลูกยางอย่างนี้
แล้วก็ที่
กัน นี่ เห็นยางไหม กันน้ำนะครับ มีตัวกันน้ำนะ
ที่บอกเมื่อกี้คือจะเป็นของเบรกเขาจะเรียกว่า dual force drag system
Two Frost
dual force
ไหนไหนไหน
dual force
ตัว Force อ๋อ Duo Force ฝรั่งเขาจะ
Dual force ไม่ใช่ dual dual
Dual Force Drag System
คือ
คือ
มีแผ่นเบรกข้างในด้วยครับแผ่นเบรกใหญ่
โอ้โหแผ่นเบรกใหญ่มาก ตัวนี้นะ โอ้โห คือรีวิวรอกมาไม่เคยเจอตัวนี้เลย คือขอดูหัว
ตัว
ส่วนหัว
แผ่นเบรกขนาดนี้
หัวเป็นเบรกแผ่นเล็กนะ ส่วนด้านหลังอีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นเบรกแผ่นใหญ่นะฮะ แล้วดูแกนมันสิ แกนแม่งมหึมามาก บอกเลย ใหญ่มาก แล้วก็ให้ลูกปืนตัวนี้เป็นสแตนเลส
ครับ
นี่ลูกปืนข้างล่างนะ มีแผ่นแหวนรอง1ชิ้น แล้วก็เป็นลูกปืน แกนตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ คือซื้อไปแล้วคือตกได้เลย ซื้อไปแล้วตกได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปอัดจาระบีหรือว่าอะไรเพิ่มนะ คือที่เขาให้มามันก็เยอะอยู่แล้ว น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ไปตกหน้าดินทะเลได้สบายเลยตัวเนี้ย
ครับ
เบอร์ 6,500 กับระบบเบรก2แผ่น ระบบเบรกของเขาเลยนะ ที่ Okuma ทำขึ้นมานี่ก็ถือว่ารุ่นเทพ มีอะไรอีกคุณไม้
มันจะมี6+1ลูกปืนครับ แต่ลูกปืนของเขามันจะลูกปืน
6+1
standard ที่มันกันน้ำเค็มจริงๆกันพวกไอ้ขึ้นสนิมของน้ำเค็มครับ
ลูกปืน1ลูกนี้สำหรับกันน้ำเค็มโดยเฉพาะเลยนะ
ก็มันจะเป็นไอ้ลูกปืน one way ครับ
วันเวตีกลับ
anti bearing ครับ
ลูกปืนตีกลับ
ก็มันจะบอกว่า corrosion resistant high density gearing คือเฟือง
ระบบเฟืองกันน้ำเค็มด้วยนะฮะ
กันน้ำเค็มด้วยครับ
เบอร์ 6,500 นี่นะ Azores รุ่นนี้เหมาะสำหรับทะเล น้ำจืดก็ยิ่งดียิ่งทนเลย
ใช่ ครับแล้วมันจะบอก
แต่ปกติลงทะเลเราก็ต้องล้างเหมือนกันนะ ต้องแนะนำไว้ก่อนนะ
เราต้องล้างกันเลย
ไม่มีอะไรที่จะทนทะเลได้หมดอะนะ
ใช่
ตกเสร็จเอาขึ้นมาล้างนะฮะ
มันก็บอกต่อไปคือ aluminum body rotor แล้วก็ side plate
อลูมิเนียมโรเตอร์
body rotor ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็บอกว่า side plate ตัวเนี้ยจะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นแขนอะไรครับ แขนเสียบแขนเกลียว
แขนเกลียวครับ
แขนเกลียวด้วยเกลียวไม่ต้องแกนใหญ่มากอะ
แขนเกลียวครับ แกนใหญ่แน่นอนครับเอาเก็บดูเลยครับแกนใหญ่ครับ
แขนใหญ่มาก
มี
อะไรมีการสั่นอะไรอะ เขียนว่าอะไร stabilizing
stabilizing
system
mechanical stabilizing system คือไม่ให้ล็อกมันสั่น
อ๋อ ไม่ให้รอบมันสั่นมีระบบ
มันจะเงียบนิ่งแกนจะนิ่ง
นิ่งนิ่มนิ่ม มันจะนิ่มแล้วก็นิ่ง
ใช่แกนจะนิ่งครับ
นะฮะ แน่ คนไทยนี่เขามีตัดต่อตัดเหล็กตลอด <laughs> อ่ะไม่เป็นไร
ตัวนี้
มาดูกันต่อ
นิ่มนิ่มมาก
นิ่มมาก โหเบอร์ 6,500 แล้วนิ่มขนาดนี้นะ ไม่ได้อวยด้วย
แต่ว่า เป็นไอ้
โคตรใหญ่
สปู CNC ครับ
spool CNC ครับ
อลูมิเนียมเหมือนกันครับ
อลูมิเนียมเหมือนกันนะ
ครับแล้วก็
กับ แรงเบรกเท่าไหร่ครับคุณไม้
แรงเบรกก็ไม่บอกครับแรงเบรกไม่บอกครับแต่ว่า
บอกไปเลย แรงเบรกไม่บอก
หนักแน่นอนครับ
แต่ว่าหนัก เบรกหนัก เบรกไม่ได้บอกสวัสดีครับ แรงเบรกไม่ได้บอกนะ เบอร์ 6500 ลูกปืน 6+1 รอบอยู่ที่ 5.4 นะฮะ ตัวนี้ถ้าบอกเป็นหน้าตัด 0.35 ก็ประมาณ PE อะไรอะไม้ 3 ป่ะ
สี่กว่ามัน
PE 4อะ
PEC ครับ PEC
มันจุสายได้ 390 เมตรเลยนะ
ครับ
ส่วน 0.4 จุสายได้ 300 เมตร 0.5 โอ้โห 185 ฝั่งอันดามันนี่สบายสบายเลย เป็น salt water อีกต่างหากนะ กันน้ำนะ กันน้ำเค็มนะครับ ป่าจบกันที่เบอร์ 6,500 นี่รู้สึก หนักสุดอ่ะลองเอาลองลงมา
หนักหนักครับ
เบอร์ลองลงมาเบอร์ 5,500 Okuma Azores นะฮะ
รู้สึกว่าเบา
รู้สึกว่าเบา เมื่อกี้หนักมาก
จะเบอร์ 6,500
เบอร์รุ่นหนักมาก มา Azores ตัวนี้ ประกบคู่กับคันเลยนะ เดี๋ยวเราท้ายคลิปเราจะเอาคันมาให้ดู คัน Azores ลายถัก X Cross
มันจะมีสองอย่างนะจะมีอันนี้หน้าคูกับไอ้ตันอาซูสตันตีป๊อป
อ๋อ มี
ตันตีป๊อป
Azores ตีป๊อปด้วย
อ่า
กับคันหน้าดินใช่ไหม
ครับใช่อันนี้ตีป๊อปหน้าคูกับสองตัวนี้
ตัวนี้ 5,500 กับ 6,500 ต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะครับ
ต่างกันเยอะด้วย
มากครับ
อ๋อต่างกันเยอะ
เยอะมากครับ
ต่างกันเยอะ ดูในกล้องดูเหมือนจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่มองด้วยตาเปล่านี่ ถือว่าต่างกันเยอะมาก ตัวนี้ball bearing เท่ากันนะฮะ กำลังเบรกน่าจะลดลงมา แล้วก็การจุสายของเขาก็จะลดลงมาเหมือนกัน 035 อ่ะ มาเทียบ นี่นะ อ่ะไม้ชี้ช่องนี้
035
ชี้ช่องด้านนี้
035นี่390
อันนี้ 250
ลงไป140 เมตร
ฝั่ง 6,500 300 390 นะครับ อ่ะ หน้าตัด 0.40 ของไม้เท่าไหร่
300 เมตรครับ
อันนี้ 190 เอง
โอ้ซอยกันไปเยอะเหมือนกัน
อ่ะ แล้วก็ 0.50 น่ะ
อันนี้185ครับ
อันนี้ 125 เออ ต่างเยอะ
ต่างกันเยอะ
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกเบอร์อะไรนะครับ <laughs> หมุนใหม่ดิ หมุนใหม่ดิ เมื่อกี้เป็นไร
ไอ้เบรกยังไม่สุดนะ
เบรกไม่สุดถือว่าแน่นมาก
ยังไม่สุดเลย เกิน10 กิโลแน่นอนครับ
เกิน 10อะ
เกิน10ครับ
ระบบเบรกนี่ก็ไม่เหมือนใครอยู่แล้วอะ
น่าจะเป็นหน้า12
อ่ะ ดู ขอดูฝาเบรก แต่ชอบฝาเบรกมากมากมาก เป็นกาไฟ ลาย Kevlar
ครับเป็นได้เข้านะ
พอ ไอตัวนี้หมุนหมดช่วงปุ๊บมันจะเงียบนะ
ครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับ
เงียบ soft water กันน้ำแผ่นนี้เหมือนกันด้านบนแผ่นเล็กด้านล่างแผ่นใหญ่
เป็น
เอกลักษณ์ของเขานะครับกับแกนโรเตอร์แกนสแตนเลสแล้วก็เป็นทองเหลืองนะครับลูกปืนมีลูกปืน
ไม่ใช่ลูกปืนครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ลูกปืนเป็นแกน
อันนี้เป็นแกนครับ
เป็นเขาเรียกว่า กระเดื่องรอง
ลองใช่ครับ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเบอร์ 4000 ดูนะครับว่าสายอ่ะ ถ้าเราใช้ไม่เยอะเราก็เล่นเบอร์เล็กๆแล้วก็กำลังเบรกนี่ผมว่า Okuma Azores นี่แรงเหลือๆเขาไม่ได้บุกิโลมานะแต่เท่าที่จับมาหรือว่า ตามเบอร์อะที่เขาใช้กันอะ 6,500 นี่ก็น่าจะเกิน12กิโลแน่อะ
เกิน15ครับ
น่าจะเกิน15นะยิ่งสายทะเลนี่มันต้องมีกำลังเบรกที่แน่นอนอะ <coughs> มาต่อกันที่เบอร์ 4,000 เบอร์ 4,000 นี่ 0.30 นะ 180 เมตรอ่ะถ้าต่ำกว่านั้นก็ได้นะต่ำกว่านั้นก็ได้ยิ่งเยอะ ถ้าว่าไปถ้าต่ำกว่า 30 ก็เป็นเบอร์อะไร 28 ใช่ไหม
อืมประมาณ
0.28 0.25 มันก็จะจุได้เป็น200 เมตรอ่ะตัวนี้อ่ะ เบอร์ 4,000 อ่ะ รอบอยู่ที่ 5.8 นะ แต่ B เบอร์ 6,500 นะ 6,500 รอบอยู่ที่ 5.4 6,500 รอบ 5.4 แล้วก็เบอ
เบอร์สี่
ร์นี่ 5,500 รอบอยู่ที่ 5.8 แล้วก็เบอร์ 4,000 จะเท่าเบอร์ 5,500 นะ รอบจะอยู่ที่ นี่ 5.8 ครับ ความจุสาย 0.30 180 0.35 หน้าตัดนะครับ 135 แล้วก็หน้าตัด 0.40 อยู่ที่ 105 เมตรนะฮะ มาดู แขนลืมบอกว่าแขนตัวนี้เป็นแขนอะไรนะทรงรักบี้ใช่ไหม แล้วตัวนี้เป็นแขนทรงอะไร
เหมือนกันครับเหมือนกันครับแต่เล็กเล็กลงเยอะ
รักบี้เหมือนกันแต่ไซส์เล็ก แต่ไซส์จะเล็กอันนี้จะไซส์กลาง
อันนี้ใส่ใหญ่
อันนั้นไซส์ใหญ่นะครับแขนมันจะมีเล็กกลางใหญ่นะครับก็ตอนนี้มีแค่3เบอร์มีเบอร์ 4,000 5,500 แล้วก็ 6,500 นะฮะ ดู นิ่งไหมขอลองหมุนดิ
นี่ครับ
โอ้ลื่นจริงด้วย โอ้ลื่นจริงไม่
เลื่อนครับ เลื่อน
เฟืองไม่ขึ้นมือด้วย
ไม่มีเลยเงียบ
ไม่มีเลยเงียบกริบเลย ขอฟังเสียงเบรกได้ไหมเดี๋ยว คลายก่อน
ยังไปครับ
อ่ะ
แต่ไม่ค่อยแรงครับ
เบรกนิ่มๆนะเบรกนิ่มๆไม่ได้เบรกเสียงดังลั่น แบบหนวกหูไม่ใช่นะครับดังแบบพูดดีเลยนะ ลืดกืดหลู่ทะเลไม่จำเป็นต้อง เบรกดังนะ ถ้าชอบเบรกดังนี่ ไปเอารอกอะไรยี่ห้อ อื่นก็ได้นะ <laughs> G-Max ก็ดัง ดังกว่านี้ไม่ถ้าเทียบกันน่ะ
ไม่ดังดังกว่านี้หน่อยดังกว่านี้หน่อย
ดังกว่านี้หน่อยนึงแต่ตัวนี้จะดังแบบเงียบๆไม่ได้ดังดังใสลั่นงั้นมันก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะตัวนี้เบอร์ 4000 ระบบเบรกเหมือนกันหมดนะครับด้านบนฝาเล็ก
เบอร์ 6000 เบอร์ 6500จะดังกว่าหน่อย
อ๋อ 6500 เสียงนี้เอาไมค์จ่อไมค์จ่อ อ่ะ
เบอร์ 5500จะเงียบเงียบหน่อย
5,000เงียบๆเว้ย
เหมือนเบอร์ 4นะครับ
5,000 เงียบๆเอาเบอร์ 4,000 เงียบเลย กระเดื่องไม่ค่อยกิ้ง เอาละถ้าสนใจก็เหมือนเดิมครับร้านข้ามขอบฟิชชิ่ง สอบถามเข้ามาได้ อ่ะลืมบอกราคาเว้ย <laughs> ลืมพลาดเลยเบอร์ 4,000 อ่ะราคาเท่าไหร่
อยู่2,800
2,800 EMS 80 บาทนะ ค่าจะส่ง EMS 80 บาท 5,500 เท่าไหร่
อยู่2,950
2,950 อ่ะเบอร์นี้
อยู่3,000กับ90 บาท
เบอร์ 6,500
กับ90
3,000 กับ 90 บาทค่าจะส่งอีก 80 บาทนะตอนนี้มีก็ 3 เบอร์นะครับ 4,000 5,500 6,500 ราคา 2,000 กว่านะ น่า เดี๋ยวนะคุณไม้บอกว่าแป๊บหนึ่ง คุณไม้บอกอ๋อตามที่สัญญาไว้ Azores มาประกบคู่กับคันก็ Azores เหมือนกันอันนึงจะเป็นคัน cast นะครับใช่ไหมคัน cast คันป๊อป cast pop Azores ตัวนี้นะ อ่ะเอาให้จบม้วนเดียวจบ ใครที่ชอบนะอันนี้คัน cast คันป๊อปนะครับ PE อยู่ที่ 3-5 นะ7ฟุต6 2ท่อน เวท MH นะครับ ตัวนี้ต่อโคนตัวนี้เป็นคันต่อโคนนะครับ
ไก่ฟูจิ
ไกด์ฟูจิอาโคไนท์ไหม เคไกด์เป็นเคไกด์นะครับฟูจิเคไกด์ นะครับไกด์เป็นอาโคไนท์นะครับทนแรงเสียดสีนะ ดูนี้ครับเคไกด์นะครับ ring เป็นอาโคไนท์ ring นะครับก็คือตัวแหวนตัวนี้นะในนี้ การเสียดสีความร้อนถ้าสาย PE มันโดนลูดไปตัวนี้มันก็จะไม่เป็นแผลนะครับอันนี้เขาเรียกว่า อาโคไนท์ ring เคไกด์ เป็นทรงเคไกด์ เคไกด์อย่างนี้นะ โอ้โห อันนี้เอาไว้ cast pop นะ
ครับ
cast pop
ยายครับ
อันนี้เบอร์ 5,500 ประกบคู่กับคันนี่อาศัยเข็มขัดได้ด้วยนี่
ใช่จะเหมาะ
ใส่เข็มขัดได้ด้วย มีร่องบากใส่เข็มขัด ตัวนี้มีอยู่ 6 ไกด์7 ไกด์นะครับ 2 ท่อนต่อโคน สาย PE ก็เป็น
ครับ
3.5 เนื้อคันก็ โอ้โห แม่งสวยอยู่นะ สวยอยู่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ มาดูราคา 2,990 บาทนะครับ คันตัวนี้นะ ของงัดหน่อยดิ ของงัดหน่อย งัดเลยไหม โอ้โห 3.5 ถือว่าโอเคเลย ดูนิ้วผม โอ้โหโพลิสดีมาก อ๋อนั้นไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหม แต่นี่กดลงแบบรู้สึกมากเลย โอ้ เฮ้ย cast pop นี่โอเค อินซีสบายเหลือๆเลยเนี่ย อันนี้จุสายได้เยอะด้วย รอบตัวนี้อยู่ที่ 5.8 นะ กับคัน cast pop ตัวนี้นะ คัน cast pop ก็อีก
990ครับ
2,990 กับราคา
1,950
2,950 เข้าไปบวกกันเองนะ ถ้าซื้อคู่มีค่าจัดส่ง 250 บาทนะครับ คันนี้เราจะแพ็คเป็น PVC ต่อไปเอาเบอร์ 4,000 เบอร์ 4,000 มาคู่กับคันหน้าดิน
ส่วนมากคุณสวายพวกสวายแข็ง
อันนี้ Azores เหรอ
อาซูริสครับ
โอ้ Azores หน้าดินด้วย มาดู weight
หน้าดินแข็งสวายได้ครับ
แข่งสวายหน้าดิน
ชุดนี้ได้เลยครับ
อยู่ที่ 20-40 ปอนด์ โอ้โห เนื้อคันสวยด้วย อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนี่ เนื้อคัน X Cross ด้วย พัน X นะ ตั้งแต่โคนยันปลายเลย ทั้งหมดมีกี่ไกด์เป็น K ไกด์ Arconite Ring แน่นอน
อันนี้รู้สึกว่าไม่ใช่เป็นไดฟูจิครับ
อันนี้ไม่ได้ไกด์ฟูจินะ
เดี๋ยว
อ่ะ เป็นไกด์ของ Okuma resist เป็นฟูจิไหม
ไม่แน่ใจครับ
resist ฟูจิไหม resist ฟูจินะครับ resist เป็นฟูจินะ ด้ามจับนี่นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อยู่2,100ครับ
2,100 คันหน้าดินเนี่ย2,100 กับรอกราคา 2,800
อันนี้
2,100 2,800 ก็เป็น 4,900
ครับเอาไว้แข่งพวกสวายได้เลย
แข่งสวายได้เลย งัดเข้าอย่างเดียวเลยนะ เหลือๆเบรกเหลือๆ นี่ครับ เอาละ ตามที่สัญญาเอาคันประกบคู่รอก ตัวนั้นเป็น pop cast ตัวนี้เป็นหน้าดิน สวายแข่งสวายบอนะครับ ลงเขื่อนลงอ่างได้หมด นี่ จัดเซตของ Azores Okuma Azores ให้ดูนะครับ ไปก่อนใครจะสั่งซื้อก็เข้ามาเพจร้านข้ามขอบหรือว่า dj_danny ติดต่อในไลน์ได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ที่ติดต่อการสั่งซื้อไว้ข้างล่าง description คำอธิบายล่างวิดีโอนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดูแล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ แล้วตอนนี้อีกหนึ่งช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ เรา ลงไปใน Shopee แล้ว ชื่อร้านข้ามขอบภาษาไทยนะครับ พิมพ์คำว่าข้ามขอบ Fishing เราก็จะเข้าไปเจอนะครับว่าร้านข้ามขอบ Fishing เนี่ยมีอุปกรณ์ขาย คือส่วนมากจะสั่งซื้อแล้วก็เก็บปลายทางเนี่ยก็เข้าไปสั่งใน Shopee ก็ได้นะครับ ก็สะดวกทางไหนก็ติดต่อได้ แต่ถ้าจะเข้ามาทางเพจร้านหรือว่าในไลน์ก็ติดต่อโดยตรง โอนปุ๊บของถึงแน่นอนการันตีครับว่าร้านจะส่งแน่นอนนะฮะ ไปกันก่อนครับ อยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยว อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดถูกใจกันด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกแน่นอน นี่เหลือไม่กี่ตัว สตาร์ดิกนู่น อยู่บนนู่น 2005 XG FL นี่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย